สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ FC ที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็มาทักทายยามเช้านะคะ ก็นำผ้าไหม ซึ่งเป็นลายอัมพรมนะคะ เครืออันลูนซีมนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขนาด1คูณ2เมตรนะคะ สามารถไปตัดเสื้อก็ได้ ตัดชุดก็ได้เช่นกันเงาสวยมากค่ะว่าเป็นเครืออันรูนซีมนะคะ สวยงามจริงๆสำหรับสีสันวันนี้มาแต่สีสวยๆนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ แล้วก็มีเจือจัวที่งดงามมากๆค่ะ งานสวยมากค่ะ ราคาก็พิเศษ 1,890 บาทส่งฟรีนะคะ งานมาใหม่ๆ สวยงามมากสำหรับสีสันนะคะ ทักทายมาได้ค่ะ เป็นลายแบบโบราณนะคะ แต่เป็นงานรุ่นใหม่นะคะ เงาสวยสีสวยจริงๆนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งส่วนเครือก็จะเป็นไหมจุนนะคะ ราคาก็พิเศษไม่แพงด้วยค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ งานสวยมากๆสำหรับอัมพรมเครืออันลูนซีมนะคะ